VTR นำเสนอ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระยะที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สถานศึกษาต้นแบบแห่งที่ 1 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 นำโดยนายพรชัย สัสดีเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 ประกอบด้วยกิจกรรมปฐมนิเทศผู้รับการพัฒนา รับฟังการบรรยายจากท่านวิทยากร ผอ.จิรศักดิ์ เจียงจิรศักดิ์ ผอ.นารายณ์ นาคปนทอง งานบริหารวิชาการและงานบริหารทั่วไป ท่านผอ.พัชรินทร์ ปลอดฤทธิ์ ตลอดจนงานบริหารงานงบประมาณและงานบุคคล เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงานยังสถานศึกษาของผู้เข้ารับการพัฒนา และสถานศึกษาต้นแบบได้แนะนำบริบทต่างๆ ของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน การฝึกประสบการณ์อาชีพช่างตัดผม ห้องสมุดอาเซียน ธนาคารโรงเรียน ร้านสหกรณ์โรงเรียน อีกทั้งได้นำผู้เข้ารับการพัฒนาศึกษาดูงาน ณ เทศบาลตำบลเหนือคลอง และศาลเจ้าเช้งจุ๊ยจ้อซูก๋ง ภายใต้การบริหารงานของนายปองพล ซ้ายเส้ง นายกเทศมนตรีตำบลเหนือคลอง ศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านนาวง เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้การบริหารงานของท่านผอ.สุมาลี วัฒนา ตลอดจนการถอดประสบการณ์ของท่านผอ.ทวีศักดิ์ ดำมุสิก จากนั้นได้ร่วมกันสรุปผลการศึกษาดูงานของสถานศึกษาต้นแบบแห่งที่ 1 การศึกษาดูงานสถานศึกษาต้นแบบแห่งที่ 2 โรงเรียนบ้านคลองม่วง โดยนายสายัน ดำดี ได้มีการปฐมนิเทศผู้รับการพัฒนา การรับฟังการบรรยายจากท่านผู้อำนวยการสายัน ดำดี ในการบริหารโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน การถ่ายทอดประสบการณ์จากท่านชุมพล อมตวิยานนท์ และท่านผอ.ธีรพล บุญสุข รับฟังการบรรยายจากท่านวิทยากรนายประนอม บุตรแขก และศึกษาบริบททั่วไปของโรงเรียนบ้านคลองม่วง และการถอดประสบการณ์ของผอ.สมพร เพชรประพันธ์ ผอ.วารุณี ชัยสน และผอ.ทิพวรรณ ท่าดี รับฟังการบรรยายจากประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสมชาย พงษ์พันธ์ ตลอดจนร่วมกันสะท้อนคิดสิ่งที่ได้จากโรงเรียนบ้านคลองม่วง และยังได้ร่วมศึกษาดูงาน ณ โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ทอีกด้วย ซึ่งจากการศึกษาดูงานสถานศึกษาต้นแบบทั้งสองแห่งทำให้เกิดองค์ความรู้ได้แก่ I like การต้อนรับและการสร้างเครือข่าย I learn การนำแนวทางมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับบริบทของโรงเรียนตนเอง และ I will ผู้เข้ารับการพัฒนาจะนำประสบการณ์จากการดูงานครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ